สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลแนนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แนนจะมานำเสนอนะคะ TOYOTA REVO สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ย้ำเลยนะคะ ตอนเดียวเกียร์ออโต้ซึ่งหายากมากๆเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้าตัวรถนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ มาพร้อมโลโก้ Toyota นะคะ สีขาวสวยๆเลยนะคะ ตัวรถ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆตัวรถกันนะคะ ไฟด้านหลังก็สวยงามมากๆนะคะ ใสกิ๊บเลยนะคะ ด้านหลังมีไฟด้านหลังให้นะคะ มาพร้อมสติกเกอร์ Toyota Hilux Revo นะคะ หลังคาสองเมตรสิบนะคะ ปีใหม่นะคะ มือหนึ่งเลยแถมให้ลูกค้าไปเลยนะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ Revo ตอนเดียวเกียร์ออโต้นะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ หรือสนใจนะคะ ยังไงก็ติดต่อสอบถามแนนเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านเรานะคะอยู่ที่กรุงเทพนะคะ เขตมีนบุรีหนองจอกนะคะ ร้านเรารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ มีบริการดูแลฉุกเฉินให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามแนนเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม นะคะ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ นะคะ วันนี้แนนขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ